วันที่ สี่สิบเก้า กิ๊บขี่พาราซอ
อุ้ยมีตัวอื่นด้วย
เดินตามเสียงโคนะมา พบว่ามีฝูงไทรเซราทอปส์และสเตโกซอรัสอยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลนัก สักพักหนึ่งกิ๊บก็ได้ยินเสียงโคนะร้อง พอลองมองดู อุ้ย โคนะจะจับไทรเซราทอปส์เหรอ ระวังนะมันน่าจะขวิดแรงด้วยอะ เป็นไงมันมันตีแรงปะ
เมื่อกี้ครึ่งครึ่งหลอดหนูอะ
แต่แต่จับได้แล้วใช่ไหม
แต่ได้มาแล้ว
อะ ทำอะไรอ่ะ
พี่หนูลงไม่ได้หนูลงไม่ได้ ลงปุ๊บ
เอ้า แล้วไปขี่
พี่หนูลงไม่ได้หนูไม่สามารถลงได้อีกเลย
หนูเอางี้ หนูหนูกิน หนูมีเนื้อไหม หนูกินกินเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดเสร็จแล้วค่อยโดดแล้ววิ่งเลย กินกินก่อน
พี่คือตอนนี้
ฮะ
background หนูอะคือเสียงหัวใจเต้นปุ๊บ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 
ไหวไหมเนี่ย พี่ไม่รู้จะช่วยยังไงด้วย
พี่ พี่
ฮะ
เดี๋ยวหนูต้องปล่อยมาตรงนี้แล้วล่ะ
โอเค
และหนูจะโดดลงน้ำตรงนี้
ฮึบ
วาย
มันมันไม่ได้ตามหนูลูก หนูหันไปดู มันยังงงอยู่เลยว่าหนูหายไปไหนเนี่ย
เราอยู่ร่วมกันไม่ได้จริง